สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ บูรุเซียดอร์ทมุนด์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบเข้ารอบไปแล้วคงไม่แคล้วเสร็จเสือเหลือง ฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2022-2023 นัดที่ 5 แมตช์การแข่งขันระหว่างบูรุเซียดอร์ทมุนด์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะทำการแข่งขันในวันที่ 26 ตุลาคม 2565 เวลาตี 2 ณ สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง หลังจากเว้นวรรคให้ฟุตบอลลีก 2 อาทิตย์เต็มๆ บูรุเซียจะเปิดสนามซิกแนลอีดูนาพาร์ครังเหย้าของตัวเองต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้คือเออร์ลิงฮาแลนด์จะกลับมาเยือนถิ่นเก่าเป็นครั้งแรกแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปแล้ว ส่วนเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่ 2 ของตารางกลุ่ม G มีลุ้นเข้ารอบเป็นทีมที่ 2 ต่อจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการพบกันเกมล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะบูรุเซียดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์ 2-1 สำหรับผลงาน 5 นัดหลังสุดทุกรายการของบูรุเซียดอร์ทมุนด์สามารถเอาชนะไปได้ 2 เกมเสมอ 2 และแพ้ 1 เกม ในส่วนของ 5 เกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ 1 เกม ความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผลงานในรายการนี้แข่ง 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 มี 7 แต้ม ผลงานนัดล่าสุดในรายการนี้ทำได้แค่เสมอกับเซบีย่า1-1 เสือเหลืองมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย ลิสต์แข้งเดี้ยงของผู้เล่นดอร์ทมุนด์มีถึง 8 ราย ดอนเจลมาเลน มาโกรอย มามูดจาฮูด นิโคชลอตเทเบก เซบาสเตียนอาแล โทมัสมูนิเย เจมีบิโนกิเทน มาเตอูโมเรคาดว่าเกมนี้กุนซือเอดินทาซิสจะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเกลเกอร์โกเบล กองหลังเฟลิกซ์พาสลัก ปาปาเดโปลอส นิคราชูเล่ ราฟาเอล เกเรโร กองกลางชาลีออชาน จูดเบลลิงแฮม แนวรุก จูเลียนบลัน โจวานนี่เรนา คาริมอเดยามี ยูซูฟามูโกโก ในส่วนความพร้อมของฝั่งเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ตีตั๋วผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลงานในรายการนี้แข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 1 เก็บได้ 10 แต้ม นัดล่าสุดในรายการนี้บุกไปเสมอกับ FC โคเปนเฮเกน 0-0 ริยาสมาเลสพลาดจุดโทษ แต่คะแนนเดียวในนัดที่แล้ว ก็เพียงพอต่อการเข้ารอบแล้ว คาดว่าเกมนี้กุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะจัดชุดผสมลงเล่นในนัดนี้ ผู้รักษาประตูอเดสัน กองหลังมานูเอล อาคันจี นาธานอาเก้ รูเบน ดีอาส ชูอัล กานเซโล กองกลาง โรดี้ อินคาย กุนโดกัน เควิน เดบรอย ตัวรุก ริยาส มาเลส จูเลียน อาวาเลส แจ็ค กิลิช บทวิเคราะห์ของเกมนี้บูรุเซียดอร์ทมุนด์ต้องการ 3 แต้มในนัดนี้เพื่อการันตีการเข้ารอบต่อไป คาดว่ากุนซือเอดินแทซิสจะเน้นเป็นพิเศษในเกมนี้ เจ้าบ้านกำลังใจเต็มเปี่ยมหลังจากเก็บชัยชนะมาได้ในลีกนัดล่าสุด เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทำให้มีช่วงหนึ่งฟอร์มอาจมีแกว่งไปบ้าง แต่ปัจจุบันเสือเหลืองเริ่มตั้งหลักได้แล้ว กลับมายืนอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเต็มตัว ส่วนทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้สถานการณ์ลอยตัวแล้ว หลังจากตีตั๋วผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ คาดว่ากุนซือเป๊ป กวาดิโอลาจะจัดชุดผสมลงบู๊แล้วไปเน้นในเกมลีก แม้ว่าเรือใบสีฟ้าจะใช้ชุดผสมลงเล่น แต่ถ้าว่าวัดกันตัวต่อตัวแล้วแมนซิตี้ก็ยังดูดีกว่า แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การที่แมนซิตี้สะดุดในเกมที่แล้วทำให้เกมนี้ขอมองไปที่ทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์มากกว่า เพราะทีมเสือเหลืองมีความต้องการแต้มมากกว่า ขณะที่ทีมเยือนเข้ารอบไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเน้นในนัดนี้ เจ้าบ้านต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบทำให้เกมนี้ผมคิดว่าดอร์ทมุนด์มีความกระหายชัยชนะมากกว่า และมีโอกาสคว้าชัยในเกมนี้ แม้จะไม่ใช่เรื่องง่าย สกอร์ที่คาดโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามารถเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 2-1 ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ